สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 1-15 กรกฎาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เราไปดูในเรื่องของการยกย้ายราศีของดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวกรกฎลัคนากรกฎโดยจะมีดาวศุกร์และก็ดาวอังคารมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับในช่วงนี้มีดาวพุธนะครับโคจรมาทับกับลัคนากรกฎดาวพุธเนี่ยมาจากภพเรือนสหัชชะและมาจากภพเรือนวินาศนะครับโคจรมาทับหลักอาจจะทำให้ชาวกรกฎลัคนากรกฎมีโอกาสของการติดต่อสื่อสารหรือว่ามีโอกาสที่จะมีการติดต่อสื่อสารแดนไกลนะครับแล้วก็มีโอกาสเดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่เนาะอาจจะเดินทางไปไปมามานะทั้งทางใกล้และทางไกลหรือว่าอาจจะมีโอกาสของคุณอาจจะมีในเรื่องของความเป็น introvert นะครับกับในเรื่องของความรู้สึกอาจจะมีการคิดการทำอะไรเนี่ยมักจะมีการคิดเงียบคำเงียบอยู่บ้างติดต่อสื่อสารก็เป็นคนแดนไกลซะส่วนใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับหรือมีคนที่จะไปไปมามาหาสู่กับเรามากขึ้นมี connection ต่างๆมากขึ้นการที่ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการติดต่อการสื่อสารการเจรจาอยู่แล้วแล้วมาจากภพเรือนสหัชชะแปลว่าญาติพี่น้องแปลว่าเพื่อนพ้องแปลว่าสังคมเพราะตัวเราเองเนี่ยอาจจะออกสังคมมากแต่มักจะมี โลกส่วนตัวอย่างที่บอกว่าเป็น introvert นิดนึงนะครับมันดูแบบขัดแย้งนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกเพราะ introvert แปลว่าเป็นโลกส่วนตัวแต่ว่า ตัวเราเองกลับมีการติดต่อการสื่อสารมี connection อื่นๆเยอะมากมายมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราติดต่อสื่อสารกับคนมากหน้าหลายตามันเลยทำให้เรายิ่งทำให้อยากมีความเป็นโลกส่วนตัวอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมมีเพื่อนนะครับคนหนึ่งคือเป็นคนที่ติดบ้านแต่ตามจริงเขาไม่ได้ติดบ้านจริงนะครับแต่เขาต้องอยู่กับบ้านเพราะเขาไม่ค่อยมีเพื่อนแต่ว่าเขาก็จะค่อนข้างแบบเขาเรียกไงแล้วแต่ว่าเวลาทำงานออกสังคมหมดเลยนะครับทำทุกอย่างหมดเลยแต่ดาวประจำตัวของเขาไปตกในภพเรือนวินาศแปลว่าเขามีโลกส่วนตัวและเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบไม่ชอบเปิดเผยในเรื่องของชีวิตของตัวเองให้กับคนอื่นรู้นะครับไอ้ยกตัวอย่างให้ฟังมันก็จะเป็นประมาณนี้ตัวเราเองเนี่ยมักจะมีการติดต่อสื่อสารเยอะแต่มักจะมีมุมที่เป็นแบบมุม มุมสงบมุมเงียบของตัวเองอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับในช่วงนี้เนาะมันก็จะค่อนข้างดูแบบอารมณ์แบบเขาเรียกว่าสวิงไปมามันทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนแบบว่าทั้งอยากอยู่ทั้งอยากไปทั้งอยากเดินทางทั้งอยากอยู่บ้านอะไรแบบนี้มันจะเป็นทรงประมาณนี้ได้นะครับหลังจากนั้นดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรมาทับนะครับลัคนากรกฎเป็นตำแหน่งราชาโชคดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพเรือนลาภะและมาจากภพเรือนพันธุด้วยแล้วมากุมกับดาวพุธเนี่ยได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าดาวคู่ธาตุน้ำและอยู่ในเรือนราศีกรกฎธาตุน้ำต้นธาตุเนี่ยเขาเรียกว่าอาสีติธาตุชั้นหนึ่งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าชาวราศีกรกฎได้ตำแหน่งที่ดีมากมีโอกาสจะมีเสน่ห์เมตตามีในเรื่องของสิ่งที่ดีนะครับหลังวันที่9กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยมีเสน่ห์เหลือล้นบางคนอาจจะมีคนมาจีบมาชอบมารักคุณนะครับมาเข้าหาคุณนะเวลาทำอะไรก็มักจะได้รับผลลัพธ์ผลดีตอบรับนะครับจากบุคคลอื่นมากขึ้นเพราะตำแหน่งดาวศุกร์นั้นเป็นราชาโชคและได้กลุ่มกับดาวพุธเป็นอาศีติธาตุเล็งไปที่ดาวเกตอีกโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากๆสำหรับชาวกรกฎเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแบบเบิ้ลทวีคูณนะครับนะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับชาวกรกฎนะครับทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของสภาวะการเงินกันต่อนะครับการเงินของชาวกรกฎคือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนวินาศทำให้การเงินของชาวกรกฎนั้นถ้าเกิดใครนะครับที่ทำงานหาเงินหาทองกับต่างถิ่นแดนไกลยังถือว่ามีโอกาสนิมิตหมายที่ดีเพราะดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาว คำว่าสมพลละเลิกนะครับสมพลละเลิกหมายถึงดาวที่มีกำลังที่รวมกันแล้วได้กำลังที่ดีนะครับเนาะประมาณนั้นแล้วดาวอาทิตย์ก็เป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับดาวการเงินอยู่ราชาโชคในเรือนวินาศเนี่ยแปลว่าเราจะมีในเรื่องของการได้รับเงินสนับสนุนนะครับแบบลับๆหรือบางคนอาจจะหาเงินหาทองกับต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดต่างประเทศบางคนอาจจะหาเงินหาทองกับในเรื่องของออนไลน์นะครับประสบความสำเร็จแบบก้าวทวีคูณอันนี้ถือว่าดีมากแต่ใครที่ทำงานเปิดหน้าร้านออฟไลน์ปกติที่คือขายแบบระบบขายเดิมๆปกติอะครับเช่นเปิดหน้าร้านขายทุกวันไม่ได้ขายออนไลน์อะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็อาจจะยากหน่อยนะครับอาจจะต้องแบบให้เวลาหรือดูสถานการณ์แบบ long term ยาวนานมากกว่านี้ถ้าเราแบบโฟกัสสั้นๆเนี่ยบางทีมันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปในพักหนึ่งนะครับเนาะประมาณนั้นก็อาจจะต้องให้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วการเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับมันจะหมดไปกับเรื่องของสิ่งที่เราแบบเพื่อหน้าตาเพื่อสังคมกับเรานั่นแหละครับบางทีเราอยากได้ในสิ่งที่มันมาปรนเปรอตัวเองแล้วทำให้เกิดภาพลุคภาพลักษณ์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับลุคที่ดีเพื่อให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราแบบเป็นคนแบบหรูหราดูดี อะไรแบบนี้ครับประมาณนั้นเพราะดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์เนี่ยมันมีข้อดีแต่มันมีข้อเสียด้วยนะข้อดีแปลว่าเราจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากบุคคลอื่นที่มองเห็นแล้วเหมือนเราอะเป็นแบบเขาเรียกไงดีล่ะเหมือนเราดูดีมีเสน่ห์ดูมี ฐานะมีความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันพูดง่ายๆคือมันเพิ่มสง่าราศีให้กับตัวเราแต่มักจะต้องเสียเงินกับในเรื่องของสิ่งที่มาบำรุงปรนเปรอตัวเองอันนี้คือข้อเสียนิดหนึ่งนะครับก็เนาะ balance สมดุลแล้วกันเนาะในโลกนี้ไม่มีอะไรแบบ เราได้เงินเราจะไม่เสียเงินเลยมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับยิ่งได้มากเราก็ต้องใช้จ่ายมากมันเป็นเรื่องปกตินั่นแหละครับก็ประมาณนั้นเนาะทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการงานอิทธิพลการงานสำหรับชาว ลัคนากรกฎคือราศีเมษของด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรทับลัคนาไม่ใช่ทับรับในเรื่องของการงานของคุณเป็นเกษตรบดีในช่วงประมาณวันที่ 1-13 กรกฎาคมหลังจากนั้นดาวอังคารจะย้ายไปที่ราศีพฤษภเป็นตำแหน่งราชาโชคและเป็นตำแหน่งประในเรือนลาภะช่วงแรกก่อนช่วงแรกเนี่ยการงานค่อนข้างมีความโดดเด่นนะครับมีโอกาสที่คุณจะได้ในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงในเรื่องของการแบบพัฒนาในเรื่องของการงานที่มีการเติบโตต่อยอดที่ดีเพราะดาวอังคารเนี่ยอยู่ในราศีเมษเนี่ยเป็นตำแหน่งคำว่าเกษตรบดีแล้วยังได้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับก็คือในเรื่องของการเป็นที่ดาวยงยศด้วยดังนั้นคุณจะมีในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนะครับกับในเรื่องของความสำเร็จความมั่นคงที่ดีปุตตะเพราะว่าการลงทุนบางคนเนี่ยอาจจะลงทุนค้าขายได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับที่ดีแบบนี้เป็นต้นเนาะอย่างที่บอกว่าโดยเฉพาะออนไลน์หรือต่างถิ่นต่างแดนจะประสบความสำเร็จแบบก้าวทวีคูณแบบนั้นเป็นต้นหลังจากนั้นดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่13กรกฎาคมไปอยู่ในภพเรือนลาภะก็ยังมีเสน่ห์มีโชคลาภมีในเรื่องของรายได้นะครับการเงินที่ดีมีการต่อยอดผลผลิตที่ดีมีการงานที่มีการเติบโตการพัฒนาได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมนะครับที่ดีงามเช่นกันเนาะก็ถือว่ามีโอกาสดีๆกับในเรื่องของการงานมากขึ้นสำหรับชาวลัคนากรกฎนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักของคุณนะครับคือราศีกรกฎครองด้วย ดาวเสาร์เลข7นะครับความรักคือราศีมังกรไปโคจรอยู่ในภพเรือนมรณะแต่มีดาวเกตุสุริยาตมาเล็งกับลัคนาการที่ดาวเกตุสุริยาตเนี่ยมาเล็งกับลัคนาเนี่ยอาจจะทำให้ชาวกรกฎลัคนากรกฎนั้นมีโอกาสที่จะมีการประสบพบเจอกับความรักความสัมพันธ์แบบไม่คาดฝันนะครับมาแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันความรักความสัมพันธ์อาจจะเกิดจาก connection การติดต่อการสื่อสารหรืออาจจะมาจากญาติพี่น้องมาจากเพื่อนพ้องแนะนำมานะครับสำหรับใครที่โสดอาจจะมีคนมาจีบมาชอบเราหรือบางคนนะครับอาจจะมี คนเก่าคู่ครองคนรักคนเก่ากลับคืนมา ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับความรักความสัมพันธ์สำหรับใครที่รออยู่อาจจะมีโอกาสของการติดต่อการสื่อสารมา เพราะเราอาจจะได้ในลักษณะของพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำมีกำลังในเรื่องของอาศีติธาตุเนี่ยเพราะว่าเราจะมีเสน่ห์เมตตาแบบ9ทวีคูณ มันทำให้ดึงดูดใจที่เขาอยากจะกลับมานะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ ใครที่ต้องการที่จะให้เขากลับมาก็มีโอกาสแต่ใครที่อาจจะไม่อยากให้เขากลับมาแต่เขากลับมาคุณก็ปฏิเสธเขาไปก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเกินกว่านั้น แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ยังไงก็ต้องใช้เวลากับการที่ต้องเข้าใจกันนิดหนึ่งเพราะว่าดาวคู่ไปตกในเรือนมรณะแปลว่าไม่สัมพันธ์กับลัคนาแปลว่าเราจะคิดเราจะทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป และก็ลองดูกันในระยะ long term long term แปลว่ายาวนานนะครับ ถามว่านานแค่ไหน โอ้นานอยู่พอสมควรนะครับ ประมาณสักปี 2 ปีนะถึงจะค่อยตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งได้นะเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งสำหรับชาวกรกฎนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ